แอบบอกแบบวันนี้ครับพาทุกคนมาดูทาวน์โฮมที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการทำงาน และก็การพักผ่อนในหนึ่งเดียวนะครับ นี่คือ Modern Home Office แนวคิดต่างที่ตั้งใจจะเชื่อมโยง แล้วก็ mix ทั้ง สอง บริบทการใช้ชีวิต ทั้งการทำงานและการพักผ่อนเอาไว้ในที่เดียวกันนะครับ เขามีสโลแกนเท่ๆว่า work life mix ได้สุด ที่นี่ The MIXX แพรกษาครับ โครงการ The MIXX แพรกษาเนี่ยจะตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ สอง ไร่กว่าๆนะครับ รูปแบบของที่พักอาศัยที่นี่เนี่ยจะเป็นอาคารแนวตั้งนะครับในลักษณะของทาวน์โฮมสูง สี่ ชั้นครึ่งครับ แล้วก็มีจำนวนเพียงแค่ สิบแปด ยูนิตเท่านั้นครับ โดยที่แต่ละยูนิตเนี่ยจะตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบสองจุดเจ็ด ถึง สี่สิบหก ตารางวาเลยนะครับ จุดที่ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆของโครงการนี้ก็คือเขาผสานฟังก์ชันภายในให้มีความลงตัวระหว่างออฟฟิศกับบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็เขาได้รับการอนุญาตในการก่อสร้างให้เป็นอาคารประเภทอาคารพาณิชย์นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถจะทำธุรกิจทำการค้าขายได้อย่างถูกต้องไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆเลยนะครับ เราสามารถจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้ เป็น production house ก็ได้นะครับใครอยากจะเปิดคลินิกทำโรงเรียนสอนดนตรี โรงเรียนสอนแบบสำหรับเด็กๆ ได้หมดเลยนะครับ งานออกแบบภายนอกจะเป็นสไตล์โมเดิร์นดูเรียบง่ายนะครับ เน้นการจัดวาง solid and void หรือว่าส่วนผนังทึบและช่องเปิดให้ลงตัวครับ บางส่วนจะเป็นกระจกใส บางส่วนเป็นบานเกล็ดนะครับ และบางส่วนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็จะเป็นผนังทึบ โดยคำนึงถึงแสงแดดและลมที่จะถ่ายเทเข้าสู่ตัวบ้านในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จุดที่น่าสนใจคือชั้น สอง ซึ่งเป็นช่องเปิดขนาดใหญ่ เขาดีไซน์มาเป็น double volume เลยนะครับ เราจะเห็นว่ามีการดีไซน์กระบะต้นไม้ไว้ด้านนอกด้วย เพื่อให้ช่วยพรางสายตาแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ สำหรับโทนสีโดยรวมจะเป็นสีเทา แต่มีจุดที่น่าสนใจคือการเพิ่ม texture ที่แตกต่างทำให้ดูมีเสน่ห์ นอกจากนั้นบนชั้นสี่เนี่ยจะเป็นผนังสีเรียบ แต่ก็มีการเว้นร่องให้เกิด pattern พร้อมมีส่วนที่ปาดเฉียงเล็กน้อยเป็นกิมมิคทำให้เกิดจุดสนใจที่ดูสะดุดตาครับ ก่อนที่จะเข้าภายในตัวบ้านนี่อยากจะชวนทุกคนมาดู section หรือว่ารูปตัดของทาวน์โฮมที่นี่ก่อนนะครับ เพราะถือว่างานออกแบบเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ เราจะเห็นว่าแปลนมาตรฐานเนี่ยจะแบ่งฟังก์ชันออกเป็น สอง ส่วนชัดเจนนะครับ โดยชั้น หนึ่ง และชั้นสองเนี่ยจะเป็นส่วนออฟฟิศ ไฮไลท์จะอยู่ที่ชั้น สอง ซึ่งเป็น double volume สูงโปร่งเลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ชั้นลอยด้วย ส่วนชั้น สาม และชั้นสี่เนี่ยจะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ ซึ่งจะเชื่อมโยงกันด้วยคอร์ดเปิดโล่งครับ เป็นพื้นที่ outdoor ที่เขาใส่ต้นไม้ขนาดกลางได้ ก็ถือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องแสงธรรมชาติและการถ่ายเทอากาศในบ้านแนวตั้งแบบทาวน์โฮมได้ดีเลยนะครับ เขาจะพยายามแทรกพื้นที่สีเขียวเข้าไปในหลายส่วนของบ้านครับ พื้นที่ใช้สอยหลักๆจะเอาไว้ฝั่งด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็น service ก็คือเป็นพื้นที่โถงบันได ปล่องลิฟต์และห้องน้ำ ซึ่งจะถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบในตำแหน่งเดียวกันของทุกชั้นนะครับ ถือว่าจัดการเรื่องงานระบบมาค่อนข้างดีทีเดียวครับ อีกเรื่องที่อยากพูดถึงคือโครงสร้างของโครงการ The MIXX แพรกษาเนี่ยเขาจะดีไซน์มาเป็นระบบ post tension นะครับซึ่งมีข้อดีในเรื่องของความรวดเร็วในการก่อสร้าง และทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันดูบางด้วยครับพอเราไปดูระยะความสูงของแต่ละชั้นเนี่ยมันจะเพิ่มความสูงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลยครับและทางโครงการเองก็มีการคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับจะมีการติดตั้งโซล่ามาให้จะเป็นของ เอส ซี จี Solution นะครับซึ่งก็จะรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายแล้วไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มพาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างกันแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของทาวน์โฮมสี่ชั้นครึ่งนะครับ ซึ่งจะมีแปลนเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าขนาดก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละแปลงนะครับ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยสอง ตารางเมตรเลยนะครับ โดยที่มีทั้งหมด สิบแปด ยูนิตนะ ถ้าเรามาดูที่ผังโครงการจะเห็นว่า สิบแปด ยูนิตนี้จะถูกแบ่งออกเป็น สาม บล็อก บล็อกละ หก ยูนิตนะครับ แล้วก็จะมีคั่นด้วยสวนส่วนกลางขนาดเล็กๆครับสำหรับยูนิตที่ผมพาทุกคนมาดูเนี่ยจะเป็นยูนิตหัวมุมก็จะเห็นว่ามันจะมีหน้ากว้างที่กว้างกว่ายูนิตตรงกลางเล็กน้อยนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ตารางเมตรครับ ด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเขาใช้พื้นที่ของยูนิตนี้เนี่ยเป็น sales gallery นะเขาก็เลยจะมีการตกแต่งในส่วนของที่จอดรถให้เป็นชุดนั่งเล่นต่างๆนะครับ แล้วด้านในเองเนี่ยก็จะตกแต่งเป็นลักษณะออฟฟิศเลย ซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าใครตั้งใจจะซื้อโครงการนี้แล้วทำเป็นออฟฟิศเนี่ยก็จะเห็นว่าโอเคเราสามารถจะจัดตกแต่งแบบนี้ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาชุดที่นั่งโต๊ะต่างๆออกเนี่ยตรงนี้จะจอดรถได้ทั้งหมดสองคันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า business ของเราเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะจอดรถได้มากกว่านั้น เราสามารถจะเอาพื้นที่ภายในเนี่ยเอาผนังกระจกออกได้นะครับ จะทำให้จอดรถได้มากสุดอยู่ที่สี่คันครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ผมพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ จากที่จอดรถตอนนี้พาทุกคนเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็วัสดุพื้นเนี่ยเขาจะให้เป็นกระเบื้องแกรนิโตตั้งแต่ส่วนที่จอดรถด้านนอกต่อเนื่องมาถึงด้านในเลยนะครับ ในส่วนของการตกแต่งเนี่ยบ้านตัวอย่างจะแต่งมาให้ดูลักษณะว่าเป็นพื้นที่ออฟฟิศเลยนะชั้นหนึ่งก็จะเห็นว่าเป็นเคาน์เตอร์ reception ต้อนรับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ที่สามารถจะมานั่งพูดคุยกับลูกค้าได้นะครับ อยากให้ทุกคนดูผนังตรงนี้นิดนึงนะครับ เขาจะดีไซน์มาเป็นผนังกระจกแบบนี้ แต่ว่าบ้านที่ส่งมอบจริงๆอ่ะมันจะเป็นผนังทึบเนี่ยแบบเพื่อนบ้านตรงข้ามนะ แต่เราสามารถจะเลือกทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มแสงธรรมชาติที่จะเข้ามาภายใน ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครที่เลือกซื้อบ้านหัวมุมเนี่ยก็จะได้ข้อดีนอกจากได้แสงแล้วเนี่ยสามารถมองมาเห็นพื้นที่สีเขียวของสวนส่วนกลางได้ด้วยนะครับ จากตรงนี้เราเดินต่อเข้ามาด้านในครับ มันจะเป็นพื้นที่ของ circulation แล้วครับก็อยากให้ทุกคนเริ่มดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นส่วนของลิฟต์ ซึ่งบ้านที่ส่งมอบเนี่ยเขาจะมีการเตรียมปล่องลิฟต์ไปให้ จะติดตั้งเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอาไว้ในอนาคตดีกว่า ตรงนี้ก็สามารถจะเว้นไว้ได้นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาตรงนี้จะเป็นประตูห้องน้ำครับเขามี powder room ให้นะฮะภายในจะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีโถปัสสาวะให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมตรงนี้จะเป็นโถงบันไดนะครับซึ่งเขาจะมีการวางเอาไว้ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยตรงขึ้นไปจนถึงชั้นสี่เลยนะครับ สุดท้ายเรามาดูตรงนี้ครับส่วนของพื้นที่หลังบ้านซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนน่าจะมีคำถามในเรื่องของโครงสร้างสามารถจะตกแต่งต่อเติมยังไงได้บ้าง ต้องบอกว่าเขาจะมีการเว้นระยะไว้ให้ที่สามเมตรตามเทศบัญญัติเลยนะครับแต่ว่าบ้านที่ส่งมอบเนี่ยมันจะเป็นดินธรรมดาแล้วก็จะมีการปูหญ้าเทียมไว้ให้นะครับไม่ได้มีการลงเข็มไว้ครับ แต่สิ่งที่ทางโครงการมีคิดเผื่อไว้ให้ก็คือโครงสร้างของพวกรั้วกำแพงโดยรอบเนี่ยเขาจะมีการลงเข็ม ยี่สิบเอ็ด เมตรเท่ากับตัวบ้านไว้ให้นะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะทำพื้นเนี่ยนะครับสามารถจะทำเป็น slab on beam ได้ก็คือเชื่อมเหล็กไปฝังเข้ากับตัวคานของรั้วกำแพงโดยรอบครับก็จะทำให้ตัวพื้นเนี่ยมันมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ทรุดตัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะต่อเติมเป็นพื้นที่กินข้าวเนอะหรือทำเป็นครัวเล็กๆสำหรับพนักงานนะครับอ่ะทำหลังคาด้านบนมาหน่อยก็จะได้พื้นที่ให้ใส่เพิ่มเติมอีกเยอะพอสมควรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดอยากจะทำเป็นสวนแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะฮะหรืออาจจะทำเป็นสวนที่มันดู proper ขึ้นมาหน่อยพอมีพื้นแล้วเนี่ยอาจจะปูเป็นชานเป็นระเบียงอะไรที่สามารถจะออกไปพักผ่อนได้นี่ก็แล้วแต่รูปแบบการตกแต่งหรือว่าความต้องการของเราเลยนะครับ จากตรงนี้นี่เดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการ The Mix แพรกษาเลยนะครับเขาจะดีไซน์มาเป็น double volume สูงถึง สี่จุดเก้า เมตรเลยนะครับการรับรู้เรื่อง space ของเราเนี่ยถ้าเกิดไล่มาตั้งแต่ตอนที่เราเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีความกระชับนิดนึงนะเราจะเจอกับโถงลิฟต์เจอกับห้องน้ำเหมือนเดิมก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีประตูที่พอเราเปิดออกเนี่ย space มันจะค่อยๆไล่ระดับแล้วก็ขยายตัวออกนะครับจนมาถึงจุดนี้ที่เป็น double volume สูงโปร่งแล้วก็กว้างมากๆเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบายเนี่ยก็คือการที่เชื่อมโยงไปถึงพื้นที่ชั้นลอยนะแล้วก็การที่ด้านหลังเนี่ยเขาเจาะช่องแสงสูงๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมากๆและเราสามารถจะมองไปเห็นวิวภายนอกนะ เห็นต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ให้นะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยก็จะลงเป็นต้นไทรใบสักกับต้นหลิวลู่ลมสลับกันไปในแต่ละยูนิตนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่านอกจากจะช่วยสร้างความเป็นส่วนตัวนะช่วยบังมุมมองจากเพื่อนบ้านได้แล้วเนี่ยยังช่วยกรองแสงแดดกันความร้อนได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสุนทรียะในการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหรือแม้กระทั่งการทำงานของเรานะทำให้พื้นที่มุมนี้เนี่ยมันน่าทำงานมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแหมเสพด้วยตาอย่างเดียวไม่พออยากจะออกไปสัมผัสภายนอกเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีประตูที่สามารถจะเปิดออกไปยังส่วนของระเบียงได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็น semi outdoor ขนาดเล็กๆ แต่ก็ยังกว้างพอที่เราจะวางเป็นแบบเก้าอี้เป็นโต๊ะเล็กๆ ให้พนักงานออกไปนั่งพักผ่อนหลังจากทำงานมาแบบเหนื่อยล้าระหว่างวันได้นะครับ แล้วก็สามารถจะไปสัมผัสกับต้นไม้ใบไม้ข้างนอกได้นะฮะ ทีนี้พอเรากลับเข้ามาดูการจัดการ space ภายในเนี่ยจะเห็นว่า รูปแบบของการตกแต่งเนี่ยจริงๆก็จะขึ้นอยู่กับ business ของแต่ละคนนะ ในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาพยายามคิดภาพว่าถ้าเกิดเจ้าของเป็น ธุรกิจกระดาษเนี่ยจะสามารถทำออฟฟิศลักษณะไหนได้บ้าง ก็อาจจะมีเป็นโต๊ะหนึ่งนะคะที่พนักงานนั่งรวมกันได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเป็นลักษณะแบบ mobile office เป็นโต๊ะขนาดเล็กหน่อย ที่อาจจะเอาไว้นัดคุยกับลูกค้าเนะหรือบางทีพนักงานเองอาจจะอยากนั่งแยกเอาแล็ปท็อปมาวางทำงานตรงนี้คนเดียวก็ได้นะครับ ก็จะเห็นลักษณะของโต๊ะขนาดไซส์โต๊ะที่มันมีความแตกต่างกันไป แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำออฟฟิศแบบจริงจังเลย จะเอาเป็นโต๊ะที่แบบมี partition กั้นแบ่งพนักงานนั่ง สี่ คนก็ได้นะครับ ผมว่าดูจาก space ตรงนี้เนี่ยสามารถจะรองรับพนักงานได้ถึงประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ คนได้เลยนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นรูปแบบของออฟฟิศที่มีความ art หน่อย เป็นออฟฟิศสายดีไซน์เนี่ยอาจจะไม่ต้องมีพนักงานเยอะก็ได้ แต่ว่าเรื่องของการตกแต่งการ decorate เนี่ย ผนังฝั่งนี้เนี่ยอาจจะทำเป็นชั้นวางโชว์ของสะสม หรือเป็นชั้นวางหนังสือสูงๆเท่ๆก็ได้นะฮะแล้วก็มีแบบเป็นบันไดนะเหมือนที่บางทีเราเห็นตามบ้านต่างประเทศนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบการตกแต่งของเราเลย ซึ่งการดีไซน์ชั้นสองเนี่ยจริงๆมันก็จะต้องสัมพันธ์กับการดีไซน์ของชั้นลอยด้วยนะครับ ซึ่ง space ของชั้นลอยด้านบนจะเป็นยังไง แล้วก็สามารถจะปรับเปลี่ยนแบบไหนได้บ้าง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนขึ้นมาบนชั้นลอยแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่สามารถจะเชื่อมโยงไปกับ double volume ของชั้นสองได้นะครับ และเราสามารถที่จะมองเห็นวิวภายนอก เห็นต้นไม้สีเขียว สามารถใช้ประโยชน์จากช่องแสงที่เขาเจาะสูงๆบนชั้นสองได้ชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของชั้นลอยเนี่ยบ้านตัวอย่างเองจะตกแต่งมาเป็นเหมือนห้องบอสนะครับ เป็นห้องของเจ้านาย ก็เป็นห้องที่มีความส่วนตัว จริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากจะเพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ก็อาจจะมีม่านหรือว่าทำเป็นกระจกที่ติดฟิล์มอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็จะเป็นพื้นที่ที่บอสเองสามารถจะมองลงไปสอดส่องดูความเป็นไปว่าพนักงานคนไหนทำงานคนไหนอู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือจริงๆเราอาจจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นห้องประชุมก็ได้ อ่าเป็นพื้นที่ entertainment สำหรับพนักงานขึ้นมาเล่นด้านบน มีเป็นแบบ pantry เป็นโต๊ะตีปิงปองอะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดเรามองความเป็นไปได้เพิ่มเติมเนี่ยอาจจะมีการทำพื้นที่ให้ชั้นลอยกับชั้นสองเนี่ยเชื่อมโยงต่อกันก็ได้นะครับ เช่นอันนี้ผมคิดเล่นๆนะเราอาจจะมีการทำเป็นบันไดวนที่วนลงไปด้านล่าง หรือทำเป็นลักษณะของ amphitheater ที่เป็นบันไดที่นั่งเป็นขั้นๆเชื่อมโยงต่อมา ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ต้องการให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นห้องของเจ้านายหรือว่าบอสนะครับ ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องของพื้นที่ใช้สอยบนชั้นลอยเนี่ยครับ จริงๆแล้วบ้านมาตรฐานที่เขาส่งมอบให้เนี่ย ในส่วนของพื้นชั้นลอยเนี่ยมันจะยื่นออกมาจากแนวประตูตรงนี้เนี่ยแค่ประมาณสักเมตรหรือเมตรยี่สิบเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันยื่นขยายออกมาเยอะมากขึ้นแบบที่บ้านตัวอย่างเขาทำเนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่ make sense นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการคำนวณดูแล้วแหละว่าธุรกิจของเราเนี่ยอยากจะได้พื้นที่บนชั้นลอยเพิ่มมากขึ้น หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดใครอยากจะใช้ชั้นลอยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถจะพักผ่อนเป็นห้องนอนได้ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ โดยสามารถจะยื่นไปได้สัก ห้า เมตร หรืออาจจะเลยไปอีกเกือบจะสุดเลยนะครับ แต่ว่าเขายังคงเหลือพื้นที่ที่เป็น double volume เอาไว้อยู่นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยระยะที่ยื่นถ้าเกิดว่ายื่นมากขึ้นเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็สามารถจะปรึกษากับทางโครงการได้เลยครับ ก็จะทำให้มันมีความเป็นไปได้ในการที่เราปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นครับ ทีนี้อยากพาทุกคนออกมาดูพื้นที่บริเวณโถงบันไดและโถงลิฟต์ต่ออีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าหน้าตาของพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันในทุกๆชั้นเลยนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ของบันไดที่พอเราเดินขึ้นมาเนี่ยจะเจอกับลิฟต์อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วใกล้ๆกันก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันมีข้อดีมากๆในการที่เขามีห้องน้ำแยกย่อยให้ทุกชั้นแม้กระทั่งชั้นลอยนะ ตอนแรกเองผมคิดว่าชั้นลอยเนี่ยจะไม่มีห้องน้ำไม่มีลิฟต์มาด้วยซ้ำนะครับ แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้สมมุติว่าเรามีการเช่าพื้นที่มานะ เราอาจจะทำเป็นโรงเรียนสอนสำหรับเด็ก ชั้นสองเราอาจจะเป็นสอนศิลปะ แต่ถ้าชั้นสามเนี่ยเราอยากทำเป็นห้องสำหรับสอนร้องเพลงอะไรแบบเนี้ย น้องๆที่เขาเรียนเนี่ยเขาอาจจะขึ้นลิฟต์กดตรงขึ้นมาที่ชั้นลอยออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาแวะชั้นสองก่อนแล้วเดินขึ้นบันไดต่อมาเนะ และการที่มีห้องน้ำแยกย่อยแบบนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ปะปนกับคนที่อยู่ชั้นสองด้วยนะครับ ดังนั้นพอมันมีการแยกแบบนี้เนี่ยผมว่าใช้งานสะดวกมากขึ้น แล้วก็มีการแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นได้นะครับ รวมถึงอาจจะอยากแยกห้องน้ำเฉพาะชายหญิงก็ได้นะ จะได้ไม่ปะปนกัน แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกอย่างนึงที่อยากพูดถึงก็คือด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยจะมีประตูซึ่งออกไปก็จะเป็นทางหนีไฟนะครับ ซึ่งก็จะมีบันไดหนีไฟตั้งแต่ชั้นสี่ลงมาจนถึงชั้นสองเลยนะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นสามกันต่อครับ ตอนนี้พาทุกคนขึ้นมาบนชั้นสามแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ชั้นสามและชั้นสี่เนี่ยจะเป็นส่วน private แล้วนะครับ เป็นส่วนของที่พักอาศัยหรือว่าส่วนบ้านนั่นเอง ก็จะแตกต่างจากชั้นหนึ่งและชั้นสองที่เป็นส่วนของออฟฟิศนะครับ จุดที่น่าสนใจคือเมื่อกี้เนี่ยตอนผมเดินขึ้นมาจากโถงบันไดหรืออาจจะขึ้นมาจากลิฟต์ก็ตามเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าผนังส่วนนี้เนี่ยเขาจะมีการทำเป็นผนังทึบเลยนะฮะเพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับคนที่อยู่อาศัยในบ้านเนะต้องบอกว่าด้วยความที่บ้านนี้เนี่ยมันจะมีทั้งส่วนของออฟฟิศซึ่งก็อาจจะมีคนนอกที่บางทีหลงขึ้นมาด้านบนนะครับ ดังนั้นการดีไซน์เป็นผนังทึบแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆ แล้วก็เราอาจจะติดเป็นพวก digital door lock เพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็แบ่งแยกสัดส่วนชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาเนี่ยก็จะสัมผัสได้ถึงความ cozy นะครับ เขาจะมีการดีไซน์พื้นที่ส่วนแรกตรงนี้เนี่ยให้เป็นมุมนั่งเล่นนะครับ living แล้วก็ส่วนของ dining รับประทานอาหาร แต่จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆเลยก็คือนี่ฮะพื้นที่ด้านข้างผมตรงนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะเห็นตั้งแต่ตอนที่ผมให้ดูรูป section หรือรูปตัดไปแล้วนะว่าชั้น สาม และชั้น สี่ เนี่ยเขาจะมีการดีไซน์คอร์ดกลางนะฮะ ซึ่งเขาจะคว้านเป็นพื้นที่ว่างแบบนี้เลย แล้วก็เป็นคอร์ดที่เป็น outdoor ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดฝนตกแดดออกเนี่ยมันลงมาตรงนี้เต็มๆเลย แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญมากๆ เพราะนอกจากจะช่วยเรื่องของแสงธรรมชาติ เรื่องของการถ่ายเท ซึ่งมันเป็นการไปกลบจุดด้อยของอาคารแบบทาวน์โฮมแล้วเนี่ยยังมีจุดที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราออกไปดูกันนะฮะว่าความรู้สึกที่เรามีต่อ space ตรงนี้จะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิดประตูบานเลื่อนนะครับ เพื่อเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ภายในออกไปสู่พื้นที่คอร์ดด้านนอกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาทำเป็นประตูบานเลื่อนประมาณสักห้าตอนนะครับ เราสามารถจะเปิดแล้วก็เอาไปกองไว้ที่สุดทางฝั่งนี้ได้เลย ซึ่งจริงๆสามารถเปิดได้สองฝั่งเลยนะครับ แล้วพอเราเดินออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นที่ภายในกับภายนอกเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะฮะ แล้วก็จริงๆมันสามารถจะ extend ขยายรวมกับพื้นที่ฝั่งด้านหน้าได้ด้วยนะครับ และจุดที่น่าสนใจคือการเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ชั้นสามและชั้นสี่ครับ จะเห็นว่านอกจากชั้นสามจะได้ประโยชน์จากคอร์ดตรงนี้แล้วเนี่ย ชั้นสี่เองที่เป็นส่วนของห้องนอนเนี่ยก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถจะมีการเชื่อมโยงกัน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ชั้นล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เองเนี่ยทางโครงการเขาจะมีการลงเป็นต้นเมเปิลเขียวไว้ให้สำหรับบ้านตัวอย่างนะ แต่ว่าของจริงก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อาจจะเลือกมาเป็นกระถางแบบนี้ก็ได้ ซึ่งก็จะดีกว่ากระถางแบบติดตายนะครับ อย่างต้นเมเปิลเขียวเนี่ยมันก็จะดีเพราะว่ามันจะเป็นต้นที่อาจจะทนในเรื่องของแดดนะ แล้วก็ไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับ ด้านบนเองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะให้มันเป็น outdoor โล่งๆแบบนี้ก็ทำเป็นกระจกติดเป็นสกายไลท์ได้ หรืออาจจะทำเป็นระแนงบังทั้งหมดก็ได้นะครับ เพื่อช่วยกรองแสงแดด รวมไปถึงการทำเป็นลักษณะของกันสาดหรือว่าเป็นม่าน อัตโนมัตินะที่เราสามารถจะเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีความกังวลในเรื่องของฝนตกเนี่ยต้องบอกว่าเขามีการคิดเรื่องการระบายน้ำมาค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนพื้น outdoor ภายนอกเนี่ยมันจะเป็นพื้นไม้เทียมครับ แต่จะมีการปูแบบเว้นร่องเอาไว้นะ ดังนั้นเวลาน้ำไหลลงมาเนี่ยมันก็จะไหลออกมีการทำท่อระบายไว้อย่างดีแล้วนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมมีการคุยกับทางพนักงานเนี่ยเขาบอกว่า โครงการนี้ก็ผ่านช่วงที่ฝนตกหนักๆมาแล้ว ซึ่งก็สามารถระบายได้ทันนะ น้ำไม่ท่วมขังแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือบ้านตัวอย่างเนี่ยเขามีการเอาผนังตรงนี้ออกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผนังฝั่งตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นผนังทึบครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นเพื่อนบ้านแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาตั้งใจเอาผนังออกเพื่อให้เราเห็นว่าเราสามารถจะซื้อสองยูนิตแล้วก็เชื่อมทั้งสองยูนิตเข้าด้วยกันได้นะครับ ด้วยความที่โครงสร้างของโครงการนี้เนี่ยจะเป็นอิฐมวลเบาครับ ดังนั้นไม่ว่าผนังชั้นไหนก็ตามแต่ ถ้าเราอยากจะทุบขยายพื้นที่ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมคือเรื่องของวัสดุพื้นครับ ในส่วนของวัสดุพื้น indoor เนี่ยจะเป็นพื้น เอส พี ซี ลายไม้นะครับ ซึ่งก็จะทนต่อพวกแมลง ทนต่อความชื้น ทนต่อน้ำครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีการเปิดประตูบานเลื่อนบางส่วนไว้เนี่ยแล้วฝนอาจจะสาดเข้ามาเนี่ยจริงๆพื้นก็ค่อนข้างทนประมาณนึงนะครับ แต่จริงๆก็แนะนำว่าให้ปิดประตูไว้ดีกว่าครับ เพราะมันมีโอกาสที่นอกจากจะสาดโดนพื้นแล้วเนี่ยอาจจะสาดโดนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ด้วยครับ เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูฝั่งด้านหน้ากันต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันครัว และเราสามารถจะเปิดประตูบานเลื่อนเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่ทั้งฟลอร์ด้วยกันได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินมายังพื้นที่ฝั่งด้านหน้าของชั้นสามแล้วนะครับ ซึ่งจะดีไซน์มาเป็นพื้นที่ส่วนของครัวนั่นเองครับ แต่อยากจะให้ทุกคนดูนิดนึงนะฮะว่าประตูบานเลื่อนเมื่อกี้เนี่ยพอผมเปิดออกจนสุดเนี่ยมันจะไปกองไว้บริเวณผนังครับ ทำให้การเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ภายในภายนอกของโซนฝั่งด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันได้อย่างเต็มที่แบบเปิดโล่งเลยนะฮะ ไม่มีประตูที่กองกองกันมาแบบว่าเกะกะอยู่เลยนะครับ detail อีกนิดนึงครับก็คือระดับของพื้นภายในกับภายนอกเนี่ยเขาจะดีไซน์มาให้เป็นระดับเดียวกันนะครับดังนั้นเวลาที่เราเดินเข้าออกต่อกันเนี่ยมันก็จะ smooth มากๆ ไม่มีการสะดุดเปลี่ยนระดับอะไรแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้พอเรามาดูเรื่องของการออกแบบครัวเนี่ยบ้านตัวอย่างเขาจะดีไซน์มาเป็นครัวตัว L แบบนี้นะครับ เตาอยู่ตรงนี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารได้นะฮะสามารถจะเอาสตูลมาวางแบบนี้ได้ แล้วก็เคาน์เตอร์ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างจานนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีการเดินงานระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีการเจาะช่องแสงไว้ให้จุดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้ที่เราสามารถจะวางตู้เย็นไว้ได้ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ในส่วนของครัวเนี่ยเขาตั้งใจจะแยกมาไว้ด้านหน้า แยกจากส่วน living ส่วนกินข้าวชัดเจนเลย ซึ่งมีข้อดีอย่างหนึ่งมากๆในเรื่องของการจัดการเรื่องของกลิ่นควันถ้าเกิดเราทำอาหารนะครับ แล้วก็ด้านข้างผมตรงนี้ฮะจะมีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกยังส่วนซักล้างได้ครับ จะเห็นว่าเขามีการเตรียมระบบก๊อกน้ำแล้วก็เดินท่อไว้แล้ว สามารถจะวางเครื่องซักผ้าอบผ้าไว้ได้เลย โดยจะมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้นะครับ แล้วบริเวณนี้เนี่ยก็จะดีไซน์เป็นหน้าต่างบานเกล็ดที่ระบายอากาศได้แสงเข้าได้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดจะตากผ้าเล็กๆน้อยๆมุมนี้ก็ได้นะครับ ก็เขาจะมีการคิดเผื่อการใช้งานไว้ให้แล้วล่ะครับ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าพื้นที่ชั้นสามนี่ก็ดีไซน์มาได้น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็การเชื่อมโยงพื้นที่ระหว่างภายในภายนอกเนี่ยพอเราเปิดประตูบานเลื่อนออกหมดเนี่ยมันก็จะเชื่อมทั้งฟลอร์เข้าด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกชอบการเชื่อมโยงระหว่างภายในภายนอกนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบอยู่ outdoor อยู่แล้ว แต่บางคนเองที่อาจจะติดการอยู่ indoor เนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะกับการที่สมมติว่าเราต้องเดินเข้าออก ระหว่างห้องนะตอนกลางคืนให้คิดภาพตามนะสมมตินั่งดูทีวีอยู่เกิดหิวน้ำหิวข้าวเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ครับต้องเดินเปิดประตูออกมาภายนอกเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องของยุงหรือเรื่องของสภาพอากาศเล็กน้อยนะครับแต่อันนี้ก็ผมว่ามันเป็นเรื่อง subjective นะบางคนอาจจะไม่ติดกับเรื่องนี้ก็ได้ครับ จากชั้นสามตอนนี้เราจะขึ้นมาที่ชั้นสี่แล้วนะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนแล้วครับอยากจะพูดถึงการดีไซน์ของโถงบันไดระหว่างชั้นสามชั้นสี่นิดนึงนะครับเขาจะมีการดีไซน์ช่องแสงแบบนี้ไว้ให้ด้วยนะเพื่อให้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราเดินขึ้นลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์บันไดเองเนี่ยเขาจะดีไซน์มาค่อนข้างโปร่งนะครับอย่างพวกราวจับหรือว่ากันตกแบบนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ตัวกันตกเองเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นเส้นระแนงถี่ๆที่สามารถจะมองทะลุได้ช่วยให้โถงบันไดดูโปร่งมากขึ้น รวมไปถึงตัวขั้นบันไดเองเนี่ยก็จะมีแต่ลูกนอนนะครับไม่มีลูกตั้งเพื่อให้มันดูโปร่งแล้วก็เวลาที่มีแสงส่องเข้ามาเนี่ยก็สามารถลอดไปยังส่วนต่างๆของบ้านได้นะครับ ทีนี้พอขึ้นมาชั้นสี่เนี่ยจะเห็นว่าเขาดีไซน์มาเป็นโถงทางเดินยาวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะแตกออกสู่ห้องสองห้องเท่านั้นครับ ก็จะมีห้องทางด้านหน้านะจะเป็นห้องนอนรองนะครับแล้วก็ห้องทางด้านหลังนี่ทางขวามือผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนหลักหรือว่า master bedroom เลยนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เองก็จะมีการเจาะช่องแสงเป็นหน้าต่างนะครับที่เราสามารถจะเปิดออกเพื่อเชื่อมโยงไปกับสเปซในส่วนของคอร์ดกลางที่มันยิงยาวตั้งแต่ชั้นสามขึ้นมาจนถึงชั้นสี่ได้นะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยจะพาทุกคนเข้าไปดูในส่วนของห้องนอนหลักหรือ master bedroom กันก่อนครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในห้องนอนหลักหรือว่า Master Bedroom แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะครับ แต่อยากจะเล่าให้ฟังถึงจุดที่ผมชอบกันเลยก็คือฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีการเจาะช่องแสงกว้างๆเลยนะครับ เพื่อให้เราสามารถมองไปเห็นขอดกลางได้นะ และตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นระดับที่เราจะเห็นต้นไม้แบบในส่วนยอดพอดีเลยนะฮะ ก็สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของใบนะที่มันพัดไปตามลม แล้วก็มีแสงแดดที่ส่องมาในแต่ละช่วงเวลานะครับ การที่เขาแทรกพื้นที่สีเขียวไว้ในหลาย ๆ ส่วนของบ้านเนี่ยผมว่ามันช่วยเพิ่มในเรื่องของสุนทรียะที่เรามีในเรื่องของการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีมาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการวางแปลนห้องนอนหลักหรือ Master Bedroom เนี่ยอาจจะมีความแปลกตานิดนึง เพราะว่า พอเราเห็นในส่วนพักผ่อนตรงนี้ที่จะวางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตได้แล้วเนี่ยส่วนที่ถัดมาเนี่ยเขาจะวางเป็นตู้เสื้อผ้าสองฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเองเนี่ยจะเป็น island ที่เก็บ accessory ต่างๆ ได้ มันจะเป็นพื้นที่ walk-in closet ที่ blend เข้ามากับส่วนของห้องน้ำตรงนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีประตูกั้นเลย จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์นะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องแยก สอง ห้องนะครับ ห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่วางโถสุขภัณฑ์ ส่วนอีกหนึ่งห้องก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบ shower ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า การวางแปลนแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราได้พื้นที่เก็บเสื้อผ้าไม่เพียงพอ หรือว่าการใช้งานห้องน้ำที่ไม่เป็นสัดส่วนเนี่ยผมก็มีไอเดียที่อยากจะแชร์ คือเราอาจจะเลือกเอาตู้เสื้อผ้าออกไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำแนวผนังมาปิดกั้นทำให้ห้องน้ำเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาฟังก์ชันในส่วนของการเก็บเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยไปไว้ที่ห้องนอนรอง แล้วก็ทำเป็นแบบ walk-in closet ทั้งห้องเลยก็ได้นะครับ จะทำให้เรามีพื้นที่เก็บเสื้อผ้ามากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยครับ แต่ว่าหลายๆคนเองก็อยากจะเห็นก่อนเลยว่าห้องนอนรองด้านหน้าเป็นยังไง แล้วก็สามารถใช้ทำเป็นห้องอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับ จากห้องนอนหลักนะครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูห้องนอนรองที่อยู่ทางฝั่งด้านหน้าของชั้นสี่กันนะครับ บ้านตัวอย่างนี้เขาจะตกแต่งมาเป็นห้องทำงานนะ ฝั่งนี้ก็จะดีไซน์เป็นโต๊ะทำงาน มีชั้นวางหนังสือนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองก็วางเป็น daybed ไว้ให้ ถ้าเกิดว่าทำงานเหนื่อยๆก็สามารถจะมางีบพักผ่อนได้นะครับ ส่วนที่ผมชอบสำหรับห้องนี้ก็ยังคงเป็นการเชื่อมโยงกับคอร์ดกลางนะครับ สามารถจะมองเห็นต้นไม้ได้ ได้แสงธรรมชาติเข้ามา แล้วก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันห้องนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องตกแต่งเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถทำเป็นห้องนอนจริงจังได้เลย เพราะว่าด้านหลังผมเนี่ยฮะจะเห็นว่ามีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็มีอ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ให้ แล้วก็มีพื้นที่อาบน้ำแบบ shower ให้ด้วยนะครับ รวมถึงตรงนี้เขาก็วางตู้เสื้อผ้าไว้ให้ดูเป็นไอเดียด้วยนะครับ หรือจริงๆเราจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องที่เติมเต็มงานอดิเรกของเราก็ได้นะครับ เป็นห้องฟังเพลง ห้องดูหนังอะไรแบบนี้นะครับ หรือจะเป็น man cave ของเราเลยก็ได้ กับอีกหนึ่งไอเดียที่ผมมีการแชร์ไปตอนที่อยู่ห้องนอนหลักก็คือการทำให้ห้องนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เก็บเสื้อผ้าเป็น walk-in closet ได้เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้ตรงนี้เป็น walk-in closet เนี่ยเราอาจจะทำให้พื้นที่ชั้นสี่ทั้งชั้นเนี่ยมันเป็น penthouse เลยก็ได้นะครับ เอ่อเราอาจจะเอาประตูห้องนอนรองออก เอาประตูห้องนอนหลักออกนะครับ แล้วก็ทำประตูแค่บานเดียวเท่านั้น เป็นประตูเปิดเข้าที่อยู่ถัดจากบันไดมานิดเดียวครับ พอเราขึ้นบันไดมาปุ๊บ เปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ห้องนอนทั้งฟลอร์เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำให้เรามีพื้นที่เก็บเสื้อผ้ามากขึ้น แล้วก็ผมคิดว่าแปลนชั้นสี่ก็จะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของทางเดินเองเนี่ยเราอาจจะเอารูปภาพมาติดนะครับ หรือทำเป็นชั้นวางโชว์ของสะสมต่างๆก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าแปลนชั้นสี่เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกันหมดทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ห้องนอนชั้นสี่ของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของ location นะครับ โครงการ The Mix แพรกษาตั้งอยู่บนถนนแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็จะอยู่ใกล้กันกับสถานีแพรกษา ซึ่งเป็น บี ที เอส สายสีเขียว ห่างไปแค่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้สะดวกเลย ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆจะมีโรบินสันไลฟ์สไตล์ครับ บิ๊กซีสมุทรปราการ เมกะบางนา เซ็นทรัลบางนา แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ ใกล้กับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรปราการนะครับโรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา และโรงเรียนบางกอกพัฒนาครับ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาโมเดิร์นทาวน์โฮมที่มีแนวคิดต่างเนอะแล้วก็ให้เราได้สุดทั้งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ทั้งเรื่องของการพักผ่อน ที่นี่น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่ใช้งานแต่ละชั้นเนี่ยก็มีความ flexible ยืดหยุ่นแล้วก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เราอาจจะเลือกทำเป็นในส่วนของออฟฟิศก็ได้ทำเป็นคลินิกทำเป็นหน้าร้านขายของ เป็นโชว์รูมก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นโรงเรียนสอนสำหรับเด็กๆเนาะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่มาสาย Content Creator เนี่ยอยากจะได้ออฟฟิศที่มีทั้งสตูดิโอที่อาจจะมีมุมถ่ายภาพได้ด้วย ถ่ายงานได้นะครับ รวมถึงเป็นมุมให้พนักงานออฟฟิศทำงาน ก็มีพื้นที่ที่รองรับได้เต็มที่เลยนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครกำลังมองในเรื่องของ investment นะอยากจะซื้อทั้งตึกเพื่อปล่อยเช่า ผมว่าก็น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้นะครับที่ at the mix m i x x นะครับจะมี x สอง ตัว รวมไปถึงเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะมิกซ์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ห้า แปด สอง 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 นะครับ วันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาตามดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ